สวัสดีค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตก อยู่รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ แล้วก็ ท่านใดที่ดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ราศีลัคนาดูคลิปนี้ได้หมด นะคะ ใครจะเข้ามาคลั่งรักชาวธาตุดินบ้าง ว้าว มาดูเลยนะคะ energy ที่นะคะ ชาวธาตุดินเคยแบบ 18 บวกแล้วนะคะ หมอขอใช้ไพ่สำรับนี้นะ energy นี้คือเหมือนว่าเป็น energy ที่เราเคย 18 บวกไปแล้ว เราไม่รู้ว่าคนเก่าคนใหม่หรืออะไรยังไง เราจัดตามธาตุนะเขาหรือเธอคนนี้มี energy อะไร Temperance นะคะ ราศีธนูนะคะ คนที่เป็นเพื่อนเหรอ คนที่มีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ คนที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว Strength นะคะ อดทนรอคอยอยู่นะคะ ราศีธนูไหม ราศีธนูหรือเปล่า หรือราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนเปลี่ยนใจง่าย ใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนหรือเปล่า หรือยังไง หรือความสัมพันธ์ที่ห่างไป เปลี่ยนใจเร็วหรอ หรือเป็นคนที่แบบ ดูอีโก้เยอะๆหน่อยๆ ดูเป็นคนเก่งๆหน่อยนะคะ friendly นะคะ นะคะ เพื่อนไหมวะเนี่ย ชาวธาตุดินเพื่อนแกขอแกเป็นแฟนเหรอวะ ว่ะน่าจะใช่มั้ง ชาวธาตุดิน เพื่อน เพื่อนตอนไหนวะเนี่ย เพื่อน คือชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร มันมีความไม่แน่นอนใช่ไหมในอดีต เป็นเพื่อนเหรอ หรือรอคอย เป็นเพื่อนก็เลยตัดสินใจ การให้และได้รับต้องเท่าเทียมกัน ไม่อยากเอาเปรียบ ขอเป็นแฟน รอคอยมานาน ใครรอวะ เขารอแกเหรอ เขารอที่จะไปขอแกเป็นแฟนเหรอ ธาตุดิน หรือแกรอเขาให้เขาขอเหรอ ยังไง <laughs> เดี๋ยวฉันขอดู energy แป๊บหนึ่ง ขอดูย้อนหลังแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะได้พูดถูก อ้าว อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว 7ถ้วยหัวกลับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <coughs> มันเหมือนในอดีตรู้จักกันเป็นเพื่อนมากกว่า มันไม่ใช่แบบตัวเลือกทางเลือกหรอก คือเอาง่ายๆแหละ แกต้องไปเยียวยาใจเขาเหรอ แกต้องไปเป็นเพื่อนแบบเขาอกหักมาเหรอวะ หรือยังไงวะ ธาตุดิน หรือยังไงวะเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นคนที่ปรารถนาดี หวังดี เดี๋ยวนะ ไม่ได้เป็นแฟนเว้ย ไม่ได้เป็นแฟนมาก่อน ไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นแฟน มันเหมือนคนที่รู้จักเนี่ย มันเหมือนคนที่รู้จักแล้ว แล้วเขาแบบ อยากขอเป็นแฟนอ่ะ ง่ายๆ ตัดสินใจ เอางี้แล้วกันฉันคิดว่าเขาชอบชาวธาตุดินมาก่อนแต่แกให้เขาเป็นเพื่อนอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นคนคนนี้ไม่ได้เป็นตัวเลือกทางเลือกนะเว้ยแกก็ไม่ได้เก็บเขาไว้เป็นตัวเลือกทางเลือกแกให้เขาเป็นเพื่อน นะมันน่าจะใช่อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ไอ้คนเพื่อนเนี้ยมันก็ตัดสินใจคลั่งรักเราไงคลั่งรักชาวธาตุดินใช่ไหมมันเอาดอกไม้ให้เราเนี่ยเพราะว่ามันรอมานานเห็นไหมเนี่ยแฮงแมนเพราะอันนี้มันเป็นอิทธิพลเขาเป็นแบบไหนเห็นไหมเขารอเราเขาอดทนรอเรามึงจะให้กูเป็นแฟนหรือยังเนี่ย เนี่ยกูจะมีความหวังไหมเนี่ยในอนาคตที่แบบมองไว้เนี่ยเห็นไหม8 7ถ้วยมันทิ่มหัวลงคือคนคนนี้น่าจะไม่ได้อยู่ใน status ของแวเราเอาเก็บไว้เป็นตัวเลือกทางเลือกหรอกนะคะมันหวังที่อยากจะให้เราได้เราเป็นแฟนมากกว่าเพราะว่ามันเป็น energy ของเขามาคลั่งธาตุดินโอเคปะ คนเป็นเพื่อน อยากจีบ อันนี้เช็ค energy ล่วงหน้านะธาตุดินไม่รู้แกเจออะไรกันยังไง <laughs> ไม่เข้าใจนะเอาจะอ่านตามไพ่นะจ๊ะ ธาตุดินใครจะมาคลั่งรักนะ แสดงว่าอันนี้18บวกไหมวะเนี่ย ไม่แน่หรอกเพราะ Temperance มันมี energy 18บวกก็ได้นะเว้ยแบบ กูให้มึงเป็นเพื่อนมีอะไรกันได้มันมีอย่างนี้ด้วย กึ่งกึ่งแล้วกันบางคนอาจจะมีบางคนอาจไม่มีก็ได้นะบางคนอาจจะไม่ได้มีคิดว่าไม่มีว่ะน่าจะใช่ ไม่มีหรือยังไงวะจะพัดจะผูไปมีหรือยังเดี๋ยวฉันดูก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่มีหรอกวะแม่ง <laughs> ไม่มี ไม่มีหรอกมันไม่ได้บอกความรู้สึกมากกว่ามันแบบ คุณน่าจะรู้แหละว่าเขาชอบแต่มันไม่ได้พูดไง นะคะ คือมันอยาก จะได้เราเป็นแฟนแล้วล่ะมันอยากจะคลั่งรักเราแล้วล่ะมันอยากจะ18บวกแล้วน่าจะยังไม่ได้หรอกน่าจะยังไม่ได้กับชาวธาตุดินหรอก ชาวธาตุดินคงไม่ได้เอาให้เอาง่ายๆหรอกนะ เพื่อนนั่นแหละเพื่อนแกนั่นแหละใครไม่รู้ว่า ไม่ค้นหาว่าเป็นที่ทำงานไม่เป็น <laughs> ใครอยากจะมาคลั่งรักเราแบบ18บวกแบบเฮ้ยอดทนรอคอยมานานแล้วเนี่ยตัดสินใจอยากจะให้ดอกกุหลาบแกแล้วเนี่ยแบบฉันรอตรงเนี้ยฉันรอมานานแล้วให้โอกาสฉันไหมแก <laughs> นะเขาชอบอะไรในตัวธาตุดินมาดูสิแต่คนเนี้ย ชายหรือหญิงก็ไม่รู้นะแล้วแต่นะคุณไม่รู้เจอสถานการณ์ไหนนะธาตุดินนะ เขาชอบอะไรในตัวชาวธาตุดินนะอีกคนเนี้ยมาดูซิเขาเห็นอะไร เขาเห็นความสวยความหล่อ โอ้เขาเห็นความเก่งโอ้ เอ็มพโลอลซี ทำงานเก่งมากเลยมึงไม่ยุ่งกับใครเลยเหรอมึงไม่หาผัวเหรอมึงไม่หาเมียเหรอ <laughs> ไม่อยากพูดไม่พอเอาใหม่เอาใหม่ เขาเห็นความเก่งความมั่นใจความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า น่าจะบ้างานอ่ะ น่าจะไม่มีเวลาพักผ่อนขอมาดูแลได้ไหมขอมาดูแลเธอขอเป็นคนพิเศษที่มาดูแลจัดการทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าอย่าทำงานมากเลย นะคะ ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพล ในชีวิตอ่ะ มันรอคอย สองไม้นะ แบบลังเลใจนะลังเลใจชอบอะไรนะคะ นะคะ ชอบอะไร เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าธาตุดินนะเขาบอกว่าคุณมีความเป็นผู้นำนะแบบแล้วก็ชัดเจนในตัวเองนะคะ เป็นคนบ้างานแหละเอาง่ายๆอ่ะนะเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงนะคะ นะคะ สดใสร่าเริงแล้วก็ มีพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายคือแบบว่าน่าจะเป็นคนตรงๆชัดเจนมากกว่า energy นะคะที่เขามองมาที่คุณอ่ะเพราะมันเป็น Emperor คือจริงๆธาตุดินอ่ะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆแต่อันนี้คือแบบเป็น Emperor แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากมีความเก่งแล้วก็เก่งทำงานนะคะอาจจะทำไมคะเนี่ย ทำงานเก่งแล้วก็มีอารมณ์ที่เป็นแบบ จริงๆจริงๆดูเหมือนหน้านิ่งดูเหมือนเก่งหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่รู้จักจริงๆอาจจะเป็นคนที่แบบทำไมคะ เนี่ยหัวเราะเนี่ยแบบเอ้ยสนุกแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเว้ยอะไรเงี้ย แบบน่าจะไปด้วยกัน รอดในอนาคตอะไรเงี้ยคือแบบ ถ้าดินอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนมีความสุขแบบ มีคำพูดอะไรดีๆ นะคะมี passion ไอเดียที่ดีๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ สดใสร่าเริงมีความสุขอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูซิว่า คนนี้อยากบอกอะไรคุณ ชาวธาตุดินเขาจะบอกอะไรเธอจ๊ะ เอ๊ะใครเนี่ย ธาตุดิน เขาคนนี้จะบอกอะไรเดี๋ยวค่อยมาหาว่าราศีอะไร แต่มันขึ้นธนูกับสิงห์มาเว้ย อ้าวก้าวดาบมาเลยมัน เห็นไหมบอกแล้วว่ามันคิดรักเรามันเครียดมันอยากจะมอบความรักให้มันจะพูดอย่างไรดี เดี๋ยวนะ ชาวธาตุดินแกผิดหวังเสียใจหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนมีการเยียวยากันเนี่ยแกผิดหวังเสียใจมาป่ะธาตุดิน พฤษภกันมังกรและไอ้คนนี้มันเป็นเพื่อนแล้วมันก็มาพูดคือมันอาจจะรู้ด้วยว่าแกเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วก็ไม่ได้มีความรักไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย เขาอาจจะแอบรักแกมานานแล้วก็ได้พอช่วงนี้ได้มาคุยติดต่อสื่อสารก็เลยทำไมคะอาจจะแบบไม่อยากให้เครียดหรือปลอบโยนจิตใจขอโอกาสที่จะเป็นคนที่ เอาง่ายๆอ่ะขอโอกาสจีบขอโอกาสรักนะคะ judgment การตัดสินใจให้ปล่อยอะไรที่ไม่ดีออกไป ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบแอบรักอ่ะแอบรักแกขี้เกียจแล้วตัดสินใจอยากจะบอกแล้วว่าฉันชอบแกว่ะฉันขอเป็นแฟนแกได้ป่ะเนี่ยฉันอยากมีแกในนั้นที่เป็นความสุขแล้วก็ไม่อยากเป็นเพื่อนอ่ะฉันอยากเป็นคนในครอบครัวได้ไหมฉันอยากเป็นคนดูแลจิตใจแกได้ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยจากที่พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดินคิดหนักเลยนะแม่งเนี่ย <laughs> ธาตุดินคิดหนักเลยนะเนี่ย ขอดู9ดาบก่อน ก็บอกว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วล่ะ ประสบการณ์ที่ไม่ดีทำให้แบบว่าธาตุดินอ่ะก็โสดมานาน หรืออาจจะแบบกลับมาโสดหรือเป็นม่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ คนคนนี้รู้จักคุณดี เขารู้ทุกอย่างเรื่องของคุณหมดเลย คนคนนี้น่าจะใช่อย่างนั้นเลยอ่ะ นะธาตุดินพฤษภกันมังกร เขารู้เรื่องคนทุกเรื่องว่าคุณเคยมีแฟนคุณเคยเลิกคุณมีอะไรกับใครอะไรเขาเห็นหมดอ่ะ เขารู้ด้วย บางทีอาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรกันด้วย คุยในทำนองเหมือนว่าคุยปรึกษาเหมือนว่าเป็นเพื่อนคุยไม่ให้เหงา ธาตุดินก็อาจจะแบบก็คุยกับมันไปอย่างนั้นแหละ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้ พิศวาสไหมวะธาตุดินเนี่ย ขอดูซิ เธอพิศวาสเขาไหม พิศวาสมันปะเนี่ย เฮ้ย Lover ว่ะ Lover นะ พิศวาสมันไหม Knight of Swords ธาตุดินนั่งแป้งแว้งธาตุดินมึงบอกดิ มึงบอกดิว่าช็อตพิศวาสปะ แกก็รู้สึกดีเหมือนกันแหละ แต่แกก็ไม่ได้รักถึงขนาดนั้นหรอก ฉันเชื่ออย่างนั้น เพราะแกยังเสียใจอยู่เนี่ย มาดูใต้สำรับสิเนี่ย สามดาบ แปลว่าไอ้คนนี้มันมาเข้ามาคุยในช่วงที่แกเสียใจมากกว่าธาตุดิน แกไม่ได้รักมันเท่าไรหรอก แต่แบบแกอยากลืมเรื่องความหลังครั้งเก่า มันเป็นแบบที่ปรึกษาคุยกันก็รู้สึกดีเหมือนกันแหละเนี่ย ติดต่อสื่อสารน่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดนะ ไม่ได้คิดว่าในอนาคตข้างหน้าที่จะไปความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้รีบที่คิดว่าจะรักคนคนนี้ไม่ได้รีบ ถ้าถามว่ารู้สึกดีบ้างนิดหน่อยไหมว่าที่มันแบบคอยห่วงใยโดยที่แบบ ง่ายๆถ้าดินพฤษภกันมังกรเนี่ย ถ้าแกแบบโดนทิ้งมาแล้วก็คนคนนี้ที่แบบคอยมาอยู่ดูแลคุยหรือมาเป็นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่ปลอบโยนใจอะไรก็แล้วแต่แหละคนคนนี้รัก มันอยากเป็นแฟนแล้วแหละเอาง่ายๆอ่ะ แต่คุณคงคิดว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปข้างหน้าแบบโดยรวดเร็วนะ Knight of Swords กับเนี่ย The Lover เนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะรักมันอ่ะ ไม่ได้คิดว่าจะไอ้รักไอ้คนนี้หรอก เนี่ยดูสินั่งมองอยู่เนี่ยแบบไม่ขยื่นเห็นไหม นั่งพิจารณาเรื่องเก่า ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไงดี แต่ก็คือก็คุยแหละ มันก็มีความรู้สึกดีในที่คุยนั่นแหละว่า มันมีความห่วงใยให้เรา แต่ถามว่าไปรักมันไหมอะ ยังละ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่แบบ ถ้าเกิดมันบอกรักหรือสารภาพรักนะ เชื่อได้เลยว่าแกอย่าบอกว่าขอดูก่อน เพราะไพ่ใบแรกมันขึ้นไอ้นี่แล้วอะเนี่ย Temperance อะไม่มีความคือแบบไม่มีความแน่นอนเลยในความรู้สึกของคนนั้นที่มาหรือคุณที่รู้สึกต่อเขาอะนะคะ Strength เนี่ยแปลว่าทำไมคะคุณเข้มแข็งอดทนหรือว่าไอเนี่ยมันก็อดทนรอคอยที่จะบอกความรู้สึกก็ใช่ด้วยนะ แบบ อกหักมาไอ้นี่อยากเยียวยาใจเหมือนว่าเราคุยกับมันแบบ ทุกเรื่องแหละแต่มันแบบจะขอดามใจเราอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบนั้น เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าวะเนี่ย แฟนเก่าชาวธาตุดินใครวะมาดูซิ เป็นเพื่อนไหม อือหือ แสดงว่าแฟนเก่าชาวธาตุดิน มันไปเริ่มต้นกับคนอื่นไปแล้วนี่ ใช่ไหมอ่ะมันไปคบคนอื่นแฟนเก่าชาวธาตุดินมันไปคบคนอื่นมันไปเจอคนใหม่แล้วแกก็คุยกับคนนี้เพื่อ healing เยียวยาจิตใจเนี่ยคนนี้มันเสือกรักแกอีก อยู่ในกลุ่มเดียวกันไหมอ่ะน่าจะไม่ใช่หรอกมั้งไม่รู้จักหรือเปล่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวหรอกแฟนเก่าอ่ะชาวธาตุดินมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไม่คือคนนี้เป็นเพื่อนแค่คุณสองคนไอ้แฟนคนนั้นที่เลิกไปไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยว อ่ะมาดูให้สุดไป แกไม่ชอบแล้วชาติดิน <laughs> ไอ้คนนี้คือ <laughs> ไอ้คนนี้มันเป็นยังไงวะทำไมแกไม่ชอบวะมาดูสิมันเป็นยังไง ขอดูหน่อยสิว่ามันเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงดูสิมันเป็นคนยังไงไม่หล่อหรือยังไงวะหรือยังไง ไพ่จะบอกอะไรวะ โอ้โหแม่งหกไม้เท้าหัวกลับอีกไอสัตว์เอ้ย <laughs> ถ้าดินบอกเป็นคนที่กูไม่ได้โฟกัสเลยอ่ะ กูให้มึงเป็นแค่เพื่อนแหละ Hermit นะคะ คงเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้แต่งตัวเป็นคนเฉยๆเปิ่นๆเหรอเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่าเชยเปิ่น ไฟสปอตไลท์ไม่ได้ส่องมาที่มันหรอกจะบอกว่ารูปร่างหน้าตาหรือโปรไฟล์ธาตุดินบอกว่าไม่ผ่านเลยจริง ใครที่บอกว่าจริงช่วยตอบด้วยว่าจริงนะ คือถ้าธาตุดินเจอใครที่สักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนอ่ะคุณรู้สึกแล้วว่าไอเนี่ยแม่งชอบกูแน่เลยไม่ว่าหญิงหรือชายนะ คือไพ่มันบอกในทำนองว่า ดูแบบโบราณดูแบบ คือเอาง่ายๆอ่ะโปรไฟล์ drop กว่าที่คุณคาดอ่ะคนนี้คนที่จะบอกรักคุณอ่ะน่าจะดู drop อ่ะ drop อ่ะหมอพูดคำว่า drop แล้วกันเนาะไม่อยากจะขยี้ไปทางนั้นทางนี้หรืออะไร มันดู drop อ่ะดูแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าหมอ ไม่เอาว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เนี่ยดูดิแกปวดหัวอะไรเนี่ย <laughs> ดาบอะ แค่บอกว่าไม่มีกำแพงใส่มันอีก เนี่ยคนนี้แม่งคลั่งรักเราเลยมันจะมาคลั่งรักแกนะธาตุดินแกระวังให้ดีนะคะ เห็นไหม คือแบบไม่มีอะไรต้องตาต้องใจกูเลยเหรอมันใช่เหรอวะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มันดูแลแกดีนะเนี่ยดูสิเนี่ยที่แกเจ็บปวดเสียใจมาเนี่ยดูสิเนี่ย10ดาบเนี่ย เนี่ย10ดาบ10ไม้เนี่ยมันก็คอยดูแลแกนะคอยช่วยเหลือเยียวยาแกอย่างดีนะเนี่ยแกมองเห็นคุณค่ามันไหม ไม่อะ <laughs> ฉันนั่งเฉย <laughs> ถ้าเขาบอกรักแกเอาป้าธาดินฉันขอดูหน่อย ไม่ต้องมาพยายามหรอก เนี่ยดูซิ Empress ที่เริ่มต้นแกหัวทิ่มบ่อให้มันอีกดูซิความรักไม่มีจากฉันหรอกแกไม่ชอบแกบอกแกขอบคุณพระดีกว่า <laughs> เอาล้อโทรทิ่มบ่อไปหนูไม่ถูกใจหมอ หนูไม่เอามันไม่หนูไม่ชอบ แกไม่เอาอ่ะแกบอกเลยอ่ะแกคง ว่าเป็นเพื่อนคำพูดอะไรที่แกแบบจะพูดให้มันอ่ะ แกพูดอะไรให้มันดีว่าธาตุดินอ่ะฉันอยากรู้ใจแกสิ5ถ้วยแม่งเลยอ่ะเฮ้ยกูยังเศร้าเสียใจนะเว้ยมึงมาพูดอะไรตอนนี้วะ กูยังอกหักอยู่ด้วยเนี่ยมึงเป็นเพื่อนกูเปล่าเนี่ย อะไรวะ นึกว่าเป็นเพื่อนอะไรวะ นึกว่าเป็นแบบคนที่จะคอยดูแลห่วงใยเหมือนเป็นคนที่บ้านหรืออะไรเงี้ยอยากเป็นคนในครอบครัวกูอีกแม่ง ดูสิก้าวไม้เนี่ย กูมีกำแพงกูไม่เปิดใจเลย กูยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวเว้ยกูเศร้าเสียใจกูยังไม่พร้อมเปิดใจใครทางนั้นแหละตอนเนี้ย นี่กูกำลังคิดอยู่ว่าแฟนเก่ากูจะกลับมาไหม <laughs> สองจิตสองใจ <laughs> เอาให้สุด นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขากลับมาไม่เจอกูล่ะ ทำไงหรือเปล่าวะชาวธาตุดินไม่รู้ว่าไปบอกแบบนั้นนะ นะคะ อารมณ์มาเต็มแล้วไอ้คนนี้มันจะทำยังไง ยอม กูรู้มึงเอาแต่ใจตัวเองตลอดแหละมึงให้กูเป็นเพื่อนเนี่ยก็ได้ ยอมเนี่ยเสียใจหน้าหงอยหมอหงอยไป5เหรียญเศร้าเสียใจกูรู้มึงอะไรใจตัวเองเนี่ยเศร้าเสียใจปุ๊บเนี่ย กูก็เสียใจแหละกูรู้มึงเสียใจกูก็เสียใจเหมือนกันเนี่ย กูรู้มึงไม่มีพื้นที่เปิดให้กูหรอกเนี่ยเห็นไหมสี่เหรียญมึงก็ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆที่มึงเคยเสียใจคนที่มันไม่เคยเห็นคุณค่ามึงอ่ะมึงก็ยังคิดถึงมันไงสี่เหรียญเนี่ยดูสิเนี่ย เอาความมั่นคงไว้รอมันเพื่ออะไร คิดถึงแต่คนเก่าคนที่เคยทิ้งมึงไปเหรอ เจ็บปวดไปอีกเนี่ยดูสิ High Priestess เนี่ยมึงจะคิดถึงมันไปทำอะไร ยังไงมันก็ไม่กลับมาหรอกเนี่ยคิดถึงไปก็แค่นั้นไม่มีประโยชน์อะไร ไม่คิดถึงหัวใจกูบ้างเหรอที่กูรักมึงอยู่ตลอดเนี่ยมึงไม่เห็นใจกูบ้างเหรอที่กูแอบรักมึงมานานเนี่ย เนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะไม่คิดจะเดินทางแบบว่าเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวสร้างตนไปหาผู้ชายคนใหม่ที่รักมึงจริงๆเหรอแบบที่มีเงินที่จะพร้อมดูแลไปในอนาคตด้วยกันเนี่ยอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะมึงไม่เริ่มต้นเหรอเนี่ยคนที่รักมึงเยอะๆเนี่ย King of Cup แบบกูเนี่ยมึงไม่เอาเหรอPage of Wands เนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้มึงไม่เอาเหรอเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ย เจ็ดดาบแปลว่ามันแอบรักมึงนานแล้วนะ <laughs> ชาติดินเอ้ยมึง เนี่ย กูเป็นได้แค่แบบคนที่คอยดูแลมึงยำแบบทุกใจเหรอ The Star แบบเยียวยาใจให้มึงอย่างเดียวเลยเหรอ หรือยังไงหรือมึงเก็บกูไว้แบบว่าเจ็ดดาบแบบ ความลับอยู่ในใจมึงแค่นั้นเองเหรอหรือยังไงให้กูเป็นที่พักใจศาลาพักใจเหรอ <laughs> คำตัดพ้อต่อว่าก็มาทันที <laughs> ใครกับใครใครกับใครคุยกันเนี่ย ผลผลิตมันเอ้ยไม่ใช่ผลผลิต <laughs> ผลลัพธ์ผลผลิตผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ธาตุดินบอก ธาตุดินมึงเคมีไม่ได้เลยเหรอธาตุดิน อย่างนั้น มึงก็ไม่ต้องโทรคุยกับกูก็ได้หรือยังไงดูดูกันไปก่อนเฮ้ยชาวธาตุดินมึงพูดถนอมน้ำใจเขาด้วยนะบอกว่าเฮ้ยก็ดูดูกันไปก่อนอยู่ในชีวิตเถอะเนี่ย Wheel of Fortune ให้โอกาสมันเถอะมึงอย่าตัดรอนมันนักเลยเนี่ยหนึ่งดาบใหญ่เนี่ย ให้มันอยู่เป็นเพื่อน ต้องฉลาดหน่อย เนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้คิดเรื่องนี้แล้วกูไม่ได้คิดเรื่องแฟนเก่าหรืออะไรหรอกเนี่ยก็ดูดูกันไปก่อนกูยังไม่รีบ รอเป็นพรหมลิขิตแล้วกันว่าถ้ามึงกับกูเป็นคู่กันเนี่ย <laughs> ก็จะตัดสินใจเนี่ยค่ะ สองถ้วยแม่งหัวทิ่มแล้วธาตุดินบอกกูไม่เอามึงหรอก <laughs> ถ้าดิน อยากจะดูธาตุดินซิจะพูดอะไรกับเขา <coughs> ธาตุดินบอกว่ากูชอบผู้ชายที่เก่งผู้ชายที่ดูหล่อและผู้ชายที่ดูเท่แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะเว้ยเนี่ยแต่ผู้ชายที่แบบไม่ได้ยอมกูมากอ่ะ อันนี้เป็นผู้หญิงพูดอ่ะกูชอบคนแบบนั้นอ่ะ เนี่ยกูไม่ได้ชอบคนที่แบบว่า อะไรก็ยอมกูทุกอย่างอย่างเงี้ยกูไม่ได้ชอบกูชอบคนเก่งชอบคนเป็นผู้นำ และที่สำคัญต้องดูดีต้องหล่อด้วย <laughs> จริงๆจังนั่งรอก่อน นะคะ นั่งรอเจอเนื้อคู่ก่อน <coughs> ชอบคนที่ action กูแบบว่าไม่อยากแบบได้แบบว่าต้องเดินจากไป ขอคิดดูก่อน ไม่อยากได้แบบความรักที่แบบว่ามาแล้วแบบประสบการณ์เคยแบบเจ็บปวดเสียใจ อยากเอาแบบที่ดีๆเลยอย่างเงี้ยไม่อยากเสียใจอีกแล้วธาตุดิน เขารู้สึกอะไรคนคนนี้ อ่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ออกจากเพื่อนนะคะ อยากดูแล อยากมีลูกด้วยกัน อยากไปข้างหน้าด้วยกัน ไปด้วยกัน เราจะไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ ฉัน จะพาเธอไปนะคะ ถ้ามีความสุขเนี่ย 9ถ้วย ฉันจะเห็นคุณค่าเธอนะคะ ถ้าเธอเลือกฉันเนี่ย เธอจะคิดว่าโชคดีที่สุด เราจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันบอกแบบนี้เลย มันบอกมีเหรียญอันใหญ่ ฉันรู้สึกว่าโชคดีที่เธอจะเลือกฉัน และฉันก็จะต้องทำให้เธอรู้สึกว่าเธอได้โชคดีนะคะ ที่มีฉันเธอจะมีความสุข มันบอกอย่างนี้ The World จะรู้สึกว่าโชคดีที่มีฉันอยู่ข้างเธอนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตนี่ จะดูแลดีเหมือนไข่ในหินเลยนะคะ ไม่คาดคิดเลยนะจ๊ะว่ามันจะดีได้ขนาดนี้ มันบอกว่าถึงแม้กูจะ สเปคมันน่าจะน้อยไปหรือเปล่า สเปคมันหรืออะไรของมันสักอย่าง ที่ไม่ได้ตรงใจกับชาวธาตุดิน รูปร่างหน้าตาวัยวุฒิคุณวุฒิความร่ำรวยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบดูโปรไฟล์ไม่เด่นน่ะ ไม่รู้ว่าโปรไฟล์ไม่เด่นธาตุดิน หรืออาจจะแบบ มีความมั่นคงหรือมีความร่ำรวยในอนาคตหรือสมองอะไรมันที่แบบ ในความชาญฉลาดที่จะทำงานหาเงิน พาชาวธาตุดินไปร่ำรวยอย่างเงี้ยไม่น้อยแน่เลยเนี่ยธาตุดิน ไม่อยากได้คนที่แบบดูไม่มั่นคงอ่ะเพราะว่ามันเป็นอิทธิพลอันเนี้ย เนี่ยเหรียญเนี่ยเด็กเหรียญเนี่ย คือแบบ คือบางทีมันแบบคนนี้แบบมันไอคนเนี้ยมันอาจจะแบบ มีความสุขไปเรื่อยๆมันไม่ได้โฟกัสที่แบบว่า รวยไม่รวยคิดที่จะทำงานอะไรเพื่อให้รวยขึ้นอะไรเงี้ยมันแบบอยู่ของมันพื้นๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะที่ไม่ดูเป็นผู้นำที่ไม่ดูแบบอยากจะรวยกระตือรือร้นอยู่แบบเช้าชามเย็นชามหรือทำงานอะไรที่มันเป็นเช้าชามเย็นชามก็ได้นะแบบโอ๊ยอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็ตายอะไรเงี้ยไม่ต้องไปหาอะไรมันเยอะหรอกเงินทองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าดินแม่งไม่คิดอย่างนั้นนะเว้ยถ้าดินแบบ อ้าว ไม่ได้ความมั่นคงต้องอันดับหนึ่งเลยมึงมีเงินไหมมีสมองที่ทำงานหาเงินอะไรเงี้ยก็คิดหลายอย่างเนี่ยเห็นไหมชาวธาตุดินเนี่ย10เหรียญจ้าพอไม่มี10เหรียญทำไมหน้าง่อยเลยจ้า4ถ้วยมาเลยจ้าน่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดวิลสิ่งที่อยากได้แม่งต้องใช้เงินตอบสนองธาตุดินตอบมาเลยเนี่ยราศีมังกรเนี่ยนะคะนะ ต้องชาญฉลาดทั้งคำพูดนะคะ adapt apply เก่งครบสูตรเว้ยชาวธาตุดินถึงจะเอานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใช่ป่ะถูกป่ะ Tower เหอะมึงนะคะ เนี่ยอย่าเพิ่งเลยชาวธาตุดินไม่เอาจริงนะคนนี้ที่มาคลั่งรักคุณน่าจะไม่ตอบสนองและชาวธาตุดินอยู่โสดไปก่อนแล้วกันนะคะ มันแบบห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัวน่ะ คือถ้าเกิดว่าคนนี้มาพูดหรืออะไรนะคุณมีสิทธิ์ที่จะแบบปฏิเสธแล้วก็ทำไมไม่เอาอ่ะมันไม่ใช่สเปคฉันฉันไม่ชอบ เนี่ยดูสิ Tower คือเอาง่ายๆเลยถ้ามันแบบ มันดูแบบให้เป็นแค่เพื่อนอ่ะถ้ามึงอยากเอามากกว่านี้ก็ กูไม่เอาอ่ะกูไม่เนี่ย มันแบบ9เหรียญอ่ะคุณรู้สึกเหมือนว่ากูอยู่คนเดียวกูก็มีความสุขนะคือคนที่ไม่ใช่สเปคเราถ้าจะมาชอบเราหรือข้างเราเราไม่เอาอ่ะมันสเปคแบบ มันไม่ผ่านอะไรน่าจะไม่ผ่านหลายอย่างนะคนเนี้ยหมอไม่รู้หรอกว่าเป็นใครของคุณนะเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะเจอสถานการณ์นี้นะ หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะ นะคะก็9เหรียญเนี่ยมันเป็นใบสุดท้ายของคุณเห็นไหมคะโสดสวยและรวยมากไปอยู่ไปอยู่โสดไปมีความมั่นใจในตัวเองดูแลตัวเองได้แม้นแผ่นดินซึ่งชายที่พึงเชยยังมีคู่เสียเลยจะดีกว่าอ่ะโอเคสตอรี่ไปหมดแล้วเนี่ยนะ มาดูซิราศีอะไร เลข9ราศีธนูเลข5ราศี สิงห์นะคะแล้วก็ ราศี เลข3ราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ ราศีมังกร คนเกิดวันศุกร์ ตามนี้นะ คนคนนั้นน่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้เรื่องเล่านะคะอันนี้คือผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะแต่คือมันเป็นสุภาษิตที่แบบผู้หญิงหมายถึงว่าถ้าเราไม่ชอบใครสักคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นถ้าจะมาบอกรักเราก็จะไม่เอาถูกไหมคะผู้ชายก็เช่นกันแหละถ้าคุณคิดว่าคนนี้ดูแล้วไม่ผ่าน เราแบบไม่ได้ชอบแบบเสน่หาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ตัดสินใจเอาใครง่ายๆหรอกเนาะถูกไหมอ่ะถูกปะล่ะคะเนาะแบบ เฮ้ยไม่มันไม่ได้จริงว่ะเฮ้ยมันเสน่หาไม่ได้ว่ะจริงกูไม่ได้เสน่หามึงเลยจริงๆกูให้มึงเป็นแค่เพื่อนอ่ะกูคิดแบบอื่นไม่ได้มันจริงนะเว้ยหมอแจนเข้าใจ feeling ชาวธาตุดินนะเพราะหมอแจน energy ธาตุดินนะคะแบบพระอาทิตย์ดาว sun อะอยู่ธาตุดินนะคะอยู่พฤษภนะคือแบบ ถ้าเราไม่รู้สึกนะเราไม่พิศวาสนะคะแบบไม่ได้จริงๆคือบางคนไอ้คนนั้นแม่งก็โคตรหล่อนะมันหล่อด้วยแล้วมันแบบเก่งดีอะไรด้วยแต่เราแบบชอบมันเป็นแฟนไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่จริงๆอ่ะจริงมันก็แบบไม่รู้สึกอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอ่ะ ถึงเราจะแบบทำงานอยู่กับมันสองคนตลอดคือกูไม่รู้สึกจริงๆอ่ะมันไม่สวิวสวีอะไรกับมึงอ่ะคือมันไม่หวั่นไหวพูดไม่ถูกอ่ะมันไม่หวั่นไหวว่ะเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันลืมไม่ใช่ตายด้านนะ <laughs> มันเป็นปฏิกิริยาครับถ้าดินบอกเฮ้ยไม่ได้ตายด้านนะแบบมันไม่ได้จริงๆว่ะมันไม่เสน่หามันก็ไม่เสน่หาไหมว่า แต่ก็แอบแปลกใจนะแบบ เหมือนแบบบางทีแบบเรามีเพื่อนผู้ชายนะที่มันแบบสนิทอะผู้ชายที่แบบผู้ชายแท้ๆแล้วหน้าตาดีหน้าตาหล่อนะคะแบบใครๆก็จะจ้องจะแดกมันนะเรายังไม่เสน่หามาเลยแบบเฮ้ยมึงไม่เคยคิดชอบกูบ้างเหรอบอกไม่อะกูไม่ชอบไม่รู้สิมันไม่ใช่สไตล์หรือยังไงไม่เข้าใจนะแต่พวกมันก็หล่อนะ เพื่อนผู้ชายที่แบบ คุยกันแบบแม่งทุกเรื่องอะไปเอาผู้หญิงที่ไหนก็เล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเปิดเราคุยแบบเนี้ย หมอจะแบบ นิสัยแบบมันแมนไงแล้วเราแบบไอ้ตัวพวกเนี้ยเราจะไม่ชอบเลย <laughs> แบบพูดไม่ถูกอ่ะแต่มันหน้าตาดีทุกคนเลยนะแบบ คือแบบกูไม่หวั่นไหวอะไรมึงกูไม่ขนลุกสู้อะไรพวกมึงมาจับกูกูไม่สนใจคือมันพูดไม่ถูกอ่ะถ้าเราไม่พิศวาสนะจริงนะ แบบเนาะชาวธาตุดินคุณก็คงจะเป็นแบบนี้เหมือนกันแหละที่เป็นอะไรอะแบบ ถ้าเราไม่ชอบอ่ะแบบ ก็เนี่ยแหละอยู่โสดอ่ะเงินก็มีใช้ก็มีความสุขไป <laughs> นะคะชาวธาตุดินนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะเดือนกรกฎาคมนะคะเนาะก็ขอให้มีความสุขนะคะชาวธาตุดินขอบคุณและสวัสดีค่ะ